เหรอวะ เฮ้ย มันกัญชาได้จริงๆ เพื่อน คุยอะไรกันน่ะพูดถึงเราหรือเปล่าเพื่อน
โดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บขออะไรมาแก้มปากให้เหมือนจะคอแห้งที่ตามันแดงแดงนั่นของจริงนี่ไม่ได้แกล้งแม่งบอกตรงสาระไม่ต้องสงสัยพูดยังไม่เข้าใจเอ๊ะนี่มึงงงอะไรก็อย่างที่บอกไปเข้าใจตรงกันนะกระซิบถามเพื่อนว่าเป็นไงมันยิ้มกลับมาถามว่ามีถั่วไหมมีถั่วไหมอ้าวมีถั่วไหมกูปวดใจกุมขมับขี้เกียจจะขยับบนหัวมีดาวมาประดับ bye bye เพื่อนรักงานนี้กูขอหลับแป๊บตับไตไส้จะพังอยู่ดีๆขี้ระแวงขี้ระวังของกินมาประทังน้ำย่อยเริ่มทำงานความหิวมาบงการอยู่แบบนี้ไปนานนานเฮฮาออกอาการความคิดเริ่มบานไปผมไม่ได้งมงายปล่อยตัวตามสบายเพราะที่บอกนี่คือการผ่อนคลายนี่คือการผ่อนคลายเรามาผ่อนคลาย yeah, yeah. ให้เรามาผ่อนคลาย โดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บ
เออของพี่ไม่มีถุงมือด้วยไอ้เหี้ยทองสามศูนย์
ดับไฟส่วนมือซ้ายก็จับบ้องผสมสมุนไพรสำลักควันแบบอบอ่องสายตาที่แพรวพราวสองมือยังยำไปสูบฉีดจนเส้นเลือดลุกลนในดวงใจอยากจะก้าวไกลกำลังใจคูณสองจะทำยังไงได้ให้มันได้จิตก็เริ่มหลอนเห็นอะไรก็จ้องเพ่งรอเด็กวิญญาณไม่ต้องไปพึ่งถึงนาซาเดี๋ยวจับส่งไปดาวอังคารอะไรที่น่ารำคาญก็รีบหนีไปไกลๆสารอาหารที่พึ่งได้ไม่มามากก็ไวไวร่างกายไม่มีแรงวิงเวียนในดวงตายิ้มเล็กและยิ้มน้อยมีอิทธิฤทธิ์ชีวิตชีวา กันและกันได้บันเจิดเนรมิตและคิดมาแต่ยังไม่ทันคิดอิทธิฤทธิ์ของกัญชาดูนาฬิกาถึงเวลาต้องชมจันปล่อยไปตามศรัทธาถึงเวลานั่งดื่มกันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คน ผิดถูกถึงจะเป็นเรื่องยากที่จะเลิกฉุดจิตใจที่จิตสุขถึงจะโดนดูถูกไม่ใช่คนดีในนิยายบทสรุปของท้องเรื่องมันคือการผ่อนคลา
โดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บ
ย
อืม ไม่ต้องถึงสามร้อยหรอกสองร้อยก็จัดแล้ว
ฮัลโหลครับคุณหมอ
สวัสดีครับคนไข้
คือวันนี้ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาหน่อยผมรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจ
มันเป็นอะไรเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันรู้สึกแย่ๆเซ็งๆเบื่อ
มากไหมอะมากไหม
ๆรู้สึกแบบแปลกๆมากเลยช่วงนี้
ไม่ไหวจริงๆเอาเอาเอาไหนว่ามาเดี๋ยวหมอช่วยมามามา
ไม่ไหวแล้ว
อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ
ยา
อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ
โอนเอฟแฟมิลี่
อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ
หมอครับหมอหมอช่วยผมด้วยตอนนี้ผมเสียนกันเหมือนกับลิงเสียนกล้วยเพื่อนก็เสียนด้วยอาการเหมือนของขาดของผมมันหายากมันไม่มีขายในตลาดมันเหมือนโรคระบาดพอขาดแล้วมันไม่ดีรู้สึกว่ามันไม่ไหลและไม่ไปก็มันไม่มีก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังขาดไม่ได้ก็เหมือนกับเลิกบุหรี่พูดดีกว่าถ้าผมไม่ได้โอ้ยผมอยากบ้าตอนนี้เริ่มหงุดหงิดอยากโดนสักทีสองทีคงดีเหมือนมีอะไรมาฉุดจิตเหมือนโดนควายขวิดแล้วรอดตายยังหวุดหวิดหมอบอกได้ไหมผมเป็นอะไรผมจะได้เลิกหงุดรู้สึกว่าเริ่มแย่ร่างกายมันหมดแรงรู้สึกว่ามืดมนเหมือนพระอาทิตย์เริ่มหมดแสงร่างกายมันผอมแห้งหมออธิบายทีไม่ทราบผมเป็นอะไรหมอพอรู้ไหมอภิปราย
อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ อาการเป็นยังไงบอกหมอเซ